เดี๋ยวไปดูค่ะเรื่องของการรับ bib ที่นี่นะคะ รวดเร็วทันใจมากและที่สำคัญก็คือเป็นการยืนยันตัว
ใช่
คือเอาคนอื่นมารับไม่ได้ด้วย
ต้องเช็คหน้า
ใช่หน้าไม่ตรงปกทำไงอะ
ไม่ได้ค่ะ
ขั้นตอนแรกโชว์ SMS ก่อนค่ะว่า เขาจะมีการส่ง SMS มาบอกเราเนาะว่าเราเนี่ยจะรับ bib กัน โลไหน ของเราโล 24 แล้วก็ปล่อยตัวบล็อกไหนเขาบอกละเอียดมากเลย เดี๋ยวเราจับเวลากันดูตอนนี้ 3:01 น
ด้านนี้ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
เป็นเบอร์ 6 นะคะ
เบอร์ 6 นะคะ โอเค เบอร์ 6 ค่ะ เอาบัตรประชาชนกับอ๋อโอเค
ขออนุญาตถ่ายรูปนะคะ
ค่ะ เขาเอาบัตรประชาชนเราไปแล้วก็ถ่ายรูปด้วยนะคะ โอเค เพื่อยืนยันว่าหน้าตรงกับบัตรประชาชนไหมนะ โอเค ตรงค่ะ ตรงปก โอเค แล้วก็
เดินตรงไปเลี้ยวซ้ายขึ้นบันไดชั้น2
ขึ้นบันไดชั้น2เลย โอเค ตอนนี้เขาก็จะมีเป็นแบบใบสลิปมาให้เรานะคะ เดินตรงไปเลี้ยวซ้ายชั้น2รวดเร็วมากเลยอ่ะ ตอนนี้ โอเค เพิ่งผ่านไป1 นาที <laughs> เป็นการรับบิบที่เร็วมากอ่ะ อันนี้ทำอะไรคะ
ติด wristband
ติด wristband นะคะ
ฝั่งนี้นะคะ
โอเคค่ะ
ประมาณนี้โอเคไหมคะ
ได้ค่ะ
เรียบร้อยค่ะ
ติด wristband นะคะ โอเค จุดที่2ติด wristband จุดที่3รับ bib เลย เราโลที่ 24 โอเคค่ะ 24อยู่ท้ายๆเลยค่ะ 3 นาทีเองเหรอ <laughs> แม่เราจับเวลากันอยู่เนี่ย
เข้า24ได้นะคะ
24ค่ะ สวัสดีค่ะ ปิด
30349 อันนี้ให้โซ่
จอมพิง
38950
ไม่เจอเลขบิบ
ให้โซ่30349ของเรา
โอเค
เดี๋ยวรอได้
รับบิบแป๊บนึง
นี่ครับเพื่อนเทียน
เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวออกประตูไปรับเสื้อทางซ้ายมือนะคะ
ค่ะ โอเคค่ะ ไวมาก เอ๊ะ แล้วเรามีแขนหรือไม่มีแขนนะ เสื้อมีแขน โอเค
ด้านขวาค่ะ มีป้ายซ้ายแจ้งอยู่นะคะ
เราเลือกได้ปะคะ หรือว่า
เลือกมาแล้ว
อ๋อ เลือกมาแล้ว อ๋อ โอเคค่ะ ไซส์ S ค่ะ
พอดีคนเลย
M ค่ะ
มาไม่เสร็จค่ะ
ตอนนี้เวลาผ่านไป4นาทีเองอะ
ไวมาก ได้ทั้งบิบและเสื้อ
ตรวจสอบบีบก่อนนะคะโอเค
เช็คบิบกัน
มา ตรงไหมวางเลยนะคะ
ถูกนะคะ
สุภัตยาถูกต้องค่ะโอเค ปล่อยตัวอ๋อออกตัวสี่สี่ครึ่งเลยเหรอ
แต่ต้องมาเข้าบล็อกก่อน
โอเค แล้วก็เราเข้าเอ็กโปเลยใช่ปะ ทั้งหมดเราใช้เวลา4นาทีเองเหรอ ในการรับบิบอะ เสร็จแล้ว เอ็กโป ไปไหนเดี๋ยวเพื่อนอยู่ไหนแล้วถ่ายรูปตรงไหน
หมวก
คือตอนนี้ค่ะเราใช้เวลาตั้งแต่เดินเข้ามาคือ 3:01 นและตอนนี้
3:08
3:08 น
มีแบะวัดความดันอะไรอย่างนี้ด้วยอ่ะ
มันเป็นการรับบิบที่แบบเร็วเร็วไปไหม
เร็วมาก
เร็วมากเลยอ่ะ
เร็วมาก
เออ
Oh, nice. Hi. I'm so excited. <laughs> So this is third time to
Third time?
five or five time, but half marathon is third time.
Five?
So I'm so so excited. <laughs> Thank you.
Thank you. See you. สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ คุณคิมเป็นไงคะ
ตื่นเต้นนิดๆนะครับ
ค่ะ
อากาศร้อนมากเลยครับ แต่ว่าก็คือคึกคักดีครับ
อ่าฮะ แล้วก็บรรยากาศพูดถึงบรรยากาศวันนี้สักนิดนึงค่ะ
วันนี้ก็คนเยอะนะครับ อิ่มอบอุ่นกันซะทีเดียวถึงขั้นร้อนเลยนะครับ แต่ว่ารับเบอร์ค่อนข้างเร็วดี
อ่าฮะ
นะครับบริการค่อนข้างจะฉับไวพอสมควร
รับบิบกี่นาทีได้จับเวลาไหม
โอ้ไม่ได้จัดแต่ว่าไวมากคิดว่า5 นาทีไม่น่าถึงด้วย
ถ้าเปรียบเทียบกับงานต่างประเทศที่เราเคยไป รับบิบเนี่ย เป็นไงบ้าง
แล้วแต่ที่ครับ ถ้างานที่คนเยอะก็ต้องใช้เวลาพอสมควร แต่ทางเจ้าหน้าที่เองก็พยายามเต็มที่แหละผมก็เข้าใจนะ แต่ถือว่าที่นี่โอเคเลยครับราบรื่นด้วยดีครับผม
เออ